ลักษณะของพระองค์นะครับ ในข้อที่สามบอกว่าพระองค์ทรงเป็นโล่ เออพระองค์ทรงเป็นโล่ ล้อมรอบชีวิตเป็นโล่ป้องกันล้อมรอบชีวิตเป็นผู้ชูศักดิ์ศรีให้เรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีชูศีรษะเราขึ้นเราไม่ใช่คนต้องเดินก้มหน้าก้มตานะครับทำอะไรไม่ได้หรือไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีชูศีรษะขึ้นนะครับเรามีเกียรติโดยพระเจ้าเป็นผู้ให้เรามีศักดิ์ศรีโดยพระเจ้าเป็นผู้ให้เราและในข้อที่สี่บอกว่าเมื่อร้องทูลนะครับพระองค์ทรงตรัสตอบด้วยเออพระองค์ตรัสตอบด้วยนะเมื่อเราอธิษฐานต่อพระองค์พระองค์ทรงตรัสตอบ คำร้องทูลของเราด้วยแน่นอนนะครับและก็เมื่อนอนลงหรือหลับไปนะครับตื่นขึ้นมาก็สำนึกได้ว่าพระเจ้าเป็นความอุปถัมภ์นะครับนั่นอยู่ในข้อที่ห้าและในข้อที่หกนะครับ เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วเป็นไงครับไม่กลัวคนเป็นหมื่นๆที่ลุกขึ้นต่อสู้โอ้โห แม้ว่าศัตรูจะเป็นหมื่นๆก็ไม่กลัว เนี่ยแสดงถึงความวางใจในพระเจ้าจริงๆคำถามคือเราล่ะ เราแสดงความวางใจในพระเจ้าไหมขอพระเจ้าช่วยเราเลยครับ